อ๋อมาหัวเด้ง เฮ้ยเดี๋ยว วิ่งวิ่งวิ่งหนี สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Who at the Door นะครับผม ซึ่งเป็นตัว demo อยู่นะ เกมดูน่าสนใจเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูดีกว่านะครับ โตหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ฉันมีอาการทางจิต ภาพหลอนและเสียงแปลกๆ มันกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตฉัน แต่พักหลังมานี้ภาพหลอนมันยาวนานกว่าเดิม และมันก็ไม่ยอมหายไป เว้นแต่ว่าจะกินยานั่น ฉันเริ่มแยกไม่ออกแล้วระหว่างความจริงกับภาพหลอน และฉันรู้สึกเหมือนฉันค่อยๆติดอยู่ในภาพหลอนนั้นอย่างช้าๆ ในทุกๆวันจะมีคนแปลกหน้ายื่นยามาให้ฉัน ฉันไม่สามารถบอกได้เลยว่านี่คือเรื่องจริงหรือแค่ภาพหลอนกันแน่ แต่สิ่งที่แปลกก็คือ การรวบรวมชิ้นส่วนตุ๊กตาเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันใจเย็นลง ฉันก็ไม่รู้มันทำไม มันรู้สึกเหมือนเป็นความหวังเดียวของฉัน ถ้านี่คือการรักษาจริงๆ ฉันจะต้องทนกับความเจ็บปวดนี้ไปอีกนานแค่ไหนกัน โอ้ โทรศัพท์
증세는 점차 호전되고 있습 니 다.
พวกเราเห็นอาการของคุณเริ่มคงที่แล้วนะ
앞으로 팔 일만 더 치료를 받으시 면
ด้วยการรักษาอีกแค่แปดวันคุณน่าจะกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้ว
정상적 인 생활 로 복귀하 실 수 있을 것 같아요. 다만 집 안에서도 낯선 사 람들의 모습이 보 인다 면
ไงก็ตาม ถ้าคุณเริ่มเห็นคนแปลกๆอยู่ในบ้านของคุณ
이는 환각 증 상이 악화 된 신호 일 수 있습 니다.
นั่นแสดงว่าอาการภาพหลอนของคุณเริ่มแย่ลง
그런 경우에는 즉 시 처방 된 약을 복용 하시거 나 조용 히 방에서 마음을 진 정시키 는 것이 도움이 될 것입니다.
ถ้าเป็นอย่างนั้นการทานยาตามที่แพทย์สั่งหรืออยู่ที่สงบสงบ อาจจะพอช่วยได้
완전한 회복을 위해 조금만 더 힘내주 세요.
อดทนไว้นะคุณใกล้จะหายแล้ว จริงหรือเปล่าเนี่ย วันนี้ฉันรู้สึกโล่งมาก ภาพหลอนก็เงียบหายไป บางทีมันน่าจะปลอดภัยที่จะเปิดประตูไปกินยานะ ฉันเห็นภาพหลอนแทบทุกวัน แต่อาการพวกนี้ไม่ค่อยเป็นอันตราย แต่ระวังพวกนี้ไว้ พวกที่ไม่หายไป พวกที่ไล่จับฉัน อย่าให้มันจับได้ล่ะ ถ้าพวกนั้นหายไปฉันก็จะปลอดภัย โอ้โห โอเค ถ้าภาพหลอนยังไม่หายไปอย่าไปเปิดประตู ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ส่งยา โดย เอ่อ ไม่เห็นชื่อแฮะว่าเป็นใครนะ โอเค มีทั้งหมดแปดวันเหรอ โอ้โห มาอยู่ในห้องไหนก็ไม่รู้ อ๋อ เป็นเกมแนวเหมือน anomaly นะผม จะปิดภาพ หากเราเกิดภาพหลอนนะ เราจะไม่เปิดประตู ให้คนแปลกหน้านั่นเอง โอ้ ในช่วงแรกก็อาจจะ ยังไม่ ไม่มีอะไรแปลกปะในรอบแรกของเรา นี่กระจกไม่มีภาพด้วยนะ เฮ้ย เอาไฟดับอ่ะ ไฟดับตัดจิตนี่คือ คือปกติปะ ข้างแรกมันจะไม่ให้ปกติเลยเหรอ อุ้ย เธอตาโต เขายามาให้นะ วันที่สอง แสดงว่าไม่ผิดปกติ ก็มีน้องตุ๊กตาที่ทำให้เราใจเย็นลงได้ ฉันต้องการตุ๊กตา พาฉันมาสิ มาเพิ่ม อันนี้แสดงว่ามีเหรอ เสียงบ้านนั่นอีกแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะได้ยินไปนานอีกแค่ไหน คุณคอย ต้องเออต้องเช็คปะเนี่ย น่าจะเป็นเกมจับผิดภาพทุกคน มันเราก็ยังไม่รู้ว่า ต้องทำอะไรบ้าง แต่ในเริ่มต้นแล้วน่าจะ อ๋อมันก็ปิดไฟอยู่แล้ว แล้วมันก็ปิดปิดดับๆนะ นี่กินยานะ ถ้ามันมีอะไรผิดปกติเรากินยาเลย แสดงว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะ เป็นภาพหลอน เสียงอะไร อุ้ย หอคนเดิมนี่ นี่ตาเธอโต ปากเป็นกระจับเลยนะ เชิญ ขอยาหน่อย ขอบคุณครับ <laughs> ตาโตจัง <laughs> วันที่สาม อ่า โอเค ก็ ก็ไม่ยากนะ น่าจะทั้งหมดแปดวัน อ่า แต่เมื่อกี้บอกว่าเราต้องหาตุ๊กตานะ เพื่อที่จะ ทำให้เรา ใจเย็นลงได้นะ แบบว่าเราเห็นภาพหลอนแล้ว อาจจะ มันคลิกอะไรไม่ได้นะ จะคลิกได้บ้าง แต่อันนี้คลิกได้เหรอ ไม่เข้าไปได้ปะเนี่ย มีคนมาละ เดี๋ยวเราสักครู่นะ เดี๋ยวความผิดปกติหรือเปล่า เฮ้ย ซันชายคลินิก อืม ปกติไหม อ๋อ name card ก็น่าจะเป็นของ item ไม่ใช่นะ ชื่อดูคุ้นๆนะ หรือฉันรู้จัก หรือเป็นแค่ภาพหลอนอีกล่ะ มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ไม่มีนะ เฮ้ย อ๋อเสียง เสียงอันนี้นึกว่ามีใครเคาะ ไม่มีอะไรผิดปกตินะ คลิกไม่ได้นะ เปิดไฟหน่อย อะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เช็คห้องสุดท้ายแล้ว ใจเย็น มันมีเสียงติ้งอ่ะ หรือว่ามันมันมีอะไรแล้วเราไม่ทันได้มอง <laughs> ผีไปก่อน ผีไปก่อนหรือเปล่า ไม่มีนะ ปกติ ขอดูหน่อย อุ้ย ใครทีเนี้ย โอ้โห เธอยิ้ม เธอยิ้มสวยเลยนะ เดินเลย ขอยา ให้ฉันที นี่ปกติ อุ้ยเกมแบบนี้ง่ายๆ ง่ายเลยสบายเลย แป๊บๆ ครึ่ง ครึ่งนึงละ อ่า ตุ๊กตาที่ว่านี่ยังไม่เห็นเลยนะ
긴급 속보입니다.
ข่าวด่วนพบศพถูกทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงที่วิลล่าไกลบนภูเขาในจังหวัดคองกี
경기 도의 한 산속 별 장에 서 심각하게 훼손 된 시신 이 발견되었 습니 다. 피해자 들은 모 두 외형 적으로 심각 한 손 상을 입 은 상태였 으 며
เหยื่อได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงและตำรวจยังสืบสวนต่อไป
경찰 은 추가적인 실종자 가 생 존해 있 을 가능 성을
โดยอาจจะมีความเป็นไปได้ว่า ยังมีเหยื่อที่ยังมีชีวิตอยู่
염두에 두고 수색 작업을 진행 중입니 다. 특히 별장에서 다수의 의료 도 구가 발 견된 점으 로 미루어 보아
เนื่องจากพบเครื่องมือแพทย์ในที่เกิดเหตุจึงมีข้อสันนิษฐานและสืบค้นความเป็นไปได้
용의자 가 현 직 의사 일 가능성에 무게를 두고
ที่คนร้ายอาจจะเป็นแพทย์ก็เป็นได้
수사 를 확 대하고 있습 니다. 사건과 관련된 추가 소식 은 확 인되는 대로 신 속 히 보도하 겠습니 다.
เราจะแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมให้ทราบ หากมีความคืบหน้าเข้ามานะคะ อืม เหยื่อถูกทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงใครมันเป็นคนทำแล้วทำไปทำไมเนี่ย อันนี้คือปกติ <laughs> มันมันติดขึ้นมาเองอะ หมอคนนี้ปะเนี่ย คนนี้ปะเนี่ย <laughs> อันนี้ใช่เหล่าปะหรือรูปใคร เดี๋ยวขอเช็คกัน อ๋อเนี่ยห้องเนี้ย เราเพิ่งเช็ครอบที่สอง โอเคเหมือนเดิม ปิดแรงมาก ผีอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งยังไม่หัน เราเช็ค เปิดไฟแล้ว เช็คห้องนี้ก่อน อืม เฮ้ย อ๋อเราเราแปะปกติใช่ไหมเราแปะได้ น่าจะแปะได้แหละ <laughs> อ้าวไม่มีคนมาส่งยา แล้วก็มีทีวีด้วย อุ้ย เออ ปกติป่ะเธอ อ๋อ เธอไม่เคาะหรอวันนี้ ตาโตมาก เธอทำศัลยกรรมที่ไหนมา ตาอย่างโตเลยนะ ปากสวยเชียว ผมว่าปกติป่ะ เพราะว่า แต่ว่าทีวีมันเปิดขึ้นเองอะ เป็นตาม sequence ป่ะ เห็นไหมล่ะ ทีวีปกติ วันที่ห้า วันที่ห้าฮะ หรือมันจะไม่ปกติตั้งแต่ห้องนี้เลยป่ะ ไอ้ตุ๊กตาที่ว่านี่เราก็ยัง เรา เรา ทำไมเรามาอยู่ห้องนี้อะ หรือว่าเราโดนจับมาหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ตุ๊กตา ความฝันของฉันคือการเป็นคนดัง แต่ว่าตอนนี้ เฮ้ย วิ่งวิ่งต้องมาใส่ปะ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ เรานั่งได้เหรอ ความจริงกับภาพหลอนมันกำลังผสมปนเปกันไปอีกแล้วเนี่ย ฉันบอกไม่ได้เลยว่าตุ๊กตานี้มันพูดได้ หรือว่าฉันหลอนไปเองเนี่ย โอ้โห เอาแล้ว ไอ้ทีวีถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ มีคนเคาะเราอยู่ อืม ปิดแรงมาก เฮ้ย มีรอยคราบ เฮ้ย ภาพหลอน ภาพหลอนที่ไม่หายไป ฉันว่าน่ะ วันนี้มันไม่ปกตินะ เฮ้ย เราเริ่มมาแล้วทุกคน เฮ้ย อ้าว เมื่อกี้ยังไม่มีเลย ทำไมมา ไม่ปกติทุกคน เรา เรา เรากินเลยไหม หรือว่าเราขอดูอีก เราแปะมือ ไม่มีอยู่ในโถนะ อุ้ย ผี ขอดูนี่ก่อน โอ้ย เธอไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ เธอไม่ปกติ กินยาฮะ เราเจอผี เฮ้ย หรือมันไม่หายไปไง เออ เอาเราเป็นผู้ชายเนี่ย วันที่หกครับทุกคน ยังยังยัง มันได้ทุกหัวตุ๊กตาเพิ่มหนึ่งอันนะ เฮ้ย มันเลื่อย นี่เราโดนจับหรือเราเป็น เอาง่ายๆตอนเนี้ย เราโดนจับมาหรือเปล่า ตามข่าวอะดูดิ มันมี มันมี มันมีเลื่อยด้วยนะเพื่อน มีเลื่อยด้วย คนท้องฟ้า เอ้ย จริงๆไอ้นี่มัน อันนี้ด้วยเหรอ เขาปิดได้ด้วยเหรอ ไม่ได้เช็คด้วย อันนี้น่าจะรูปเดิมนะ เฮ้ย ฉันเจอโบริที่บาร์หน้าบ้านของฉัน เธอร้องเพลงอยู่ที่นั่น และใบหน้าอันงดงามและเสียงอันไพเราะของเธอ ก็ทำให้ฉันหลงไหล ฉันต้องรู้จักเธอให้ได้ เอาแล้ว <coughs> ใครเขียนโน้ตนี้นะ แล้วทำไมมันอยู่ในชิ้นส่วนของตุ๊กตา มันอยู่กับตุ๊กตาด้วย นี่เราได้แล้ว ค่อยหาไป ตีเสียงมันมีอย่างนี้ปะ ไม่มี ไม่มีหัวรอบนี้ เปิดแรงเวอร์ โทษที แต่เอ๋ไม่มีนะ มีอะไรผิดปกติปะ ยังครับ ยังไม่เจอ เฮ้ย อะไรอ่ะ ตุ๊กตา ที่อยู่ผนัง มันไม่ปกติ อันนี้ก็ต้องกินยาอะไรปะ แตกมาได้ตกใจหมดเลย เฮ้ยแก้วเหรอ ต้องกินปะกระจกแตก กระจกแตก ถือว่าเป็นภาพหลอนละ กินเลยกัน อ่ะ วันที่เจ็ดโอ้โหไหลๆเลย เกมมัน ชิวๆเนาะ ตุ๊กตาเรา วันที่เจ็ด โอ้โห อะไรน่ะ เฮ้ย เอามันหายไปนี่ อันนี้มันคือหายไปอ่ะ แบบหายไปอ่ะ เฮ้ย โอ้เป็นตัวเลย ทำไงอ่ะ ซ่อนไว้ เดี๋ยวมันก็ไปเองเหรอ จริงปะเนี่ย ปิดไฟด้วย ได้ เอาไปแล้ว แต่ว่า เฮ้ย ได้ขา ได้ขา ขาตุ๊กตา เฮ้ย เราได้ครบเลยป่ะ ตุ๊กตาเรา แต่ว่ามันก็คือ เอ้ย ถ้ามันไปแล้วมันถือว่า วันหนึ่งเธอบอกว่ามีผู้ชายคอยตามเธอทุกๆคืน เขาอาจจะเป็นพวกโรคจิตก็ได้ เนื่องจากบ้านของฉันอยู่ใกล้กับบาร์ ฉันเลยอยู่ที่นั่นสักพัก ไม่นานดวงตาของเธอก็เปลี่ยนไป ฮ่าฮ่าถึงเวลาที่ต้องทำให้ความฝันเธอเป็นจริงแล้ว อะไรอะทีเนี้ย โน้ตนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องกังวลธรรมดาแล้วนะ หรือฉันแค่คิดมากไปเองว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่นะ ผู้หญิงโดนจับตัวมาเหรอ ไม่ปัญหาคือเราเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ ที่เรานี่หรือเราเป็นคนทำเนี่ย นี่เราครบแล้ว อันนี้น่าจะไม่มีนะนั่นน่ะ เมื่อกี้คือเห็นแล้วมันหายไปอ่ะ ถือว่านับเป็นยังไง อันนี้เจ็ดแล้วนะ ถ้าผมตอบถูกอ่ะ ผมก็ผ่านเลย มันแบบแต่มันไม่ค้างอะดิ ปิดแรงเหมือนเป็นคนเคาะ เสียงปลา คือมันถือว่านับไหมตกลง เราไม่กล้าตอบเลยไม่มั่นใจ แต่มันหายไปนะ คือมันหายไปอ่ะ ผีอ่ะ แต่ว่ามันก็เป็นภาพหลอนป่ะ เธอ โอ้โห เต็มจอเลย เอาไงอ่ะ มันหายไปนะ ถ้ามันหายไป ถือว่าฉันปลอดภัย อ้าว พวกที่ไม่หายกับพวกตามจับเราฮะ ก็ปลอดภัยมั้ง ปลอดภัย เธอ เอ้าผ่านดิ ผมรอบเดียวผ่านปะเนี่ย ครบแปดวันเลยปะ เนี่ยวันที่แปดแล้ว อืม วันสุดท้าย ถ้าความผิดปกติปกติยังดู ยังไม่หายไปอย่าไปเปิดประตูนะ อันนี้เก่า แล้วเราได้ตุ๊กตาครบอ่ะ ดูดิ ครบตัวแล้ว อันนี้น่าจะยังเพราะว่ามันเป็น demo อยู่ไง เพราะน่าจะเป็นต่อไป อันนี้น่าจะไม่มีป่ะ อันนี้วันที่เจ็ดอ่ะไม่วันที่แปดแล้วอ่ะ แต่เราก็ต้องเช็คอยู่ดี เรา เฮ้ย ต้องเช็คอยู่ดี ใครกรี๊ด ป้าเอ้ย เสียงอยู่ไหนอ่ะ การกรี๊ดมันก็ไม่ได้โผล่มาเนี่ย เราไม่เห็น ไม่ มันถือว่าไม่ใช่ภาพหลอน เป็นแค่หูหลอนตอนเนี้ย ตกใจ <laughs> ตกใจเหมือนกันนะ ตื่นเต้นเลย ยังไงดีอ่ะ อ้าว ประตูเปิด กินยาไม่ได้ด้วย ไงดีอ่ะ แต่วันนี้วันที่แปดแล้วนะ ลูกบอล เราวิ่งได้ปะเนี่ย เตรียมวิ่งเตรียมวิ่ง ลูกบอลวะเนี่ยหัวกะโหลกเหรอ อ๋อหัวหัวเด็ก เฮ้ยเดี๋ยว วิ่ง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 หนี เออ เฮ้ย วันที่เก้าอ้าวเกินแล้วนะ เรารอดเหรอ เงียบสงบไม่มีเสียงรบกวนหรือภาพหลอนอีกแล้ว ว้าว โอ้เว้ยแล้วมีเสียงด้วย เฮ้ยแล้วนี่ภาพมันมันมันสว่างนะ เนี่ยเลื่อยอ่ะโอ้โห เรากดอะไรไม่ได้เลย รอบนี้เปิดประตูก็ไม่ได้ มันสว่างแล้วเดี๋ยวผมผ่านอะรอบเดียวผ่านนะทุกคน แปดวันอะ <laughs> ฟุกจัด อืมมันเก่าจัดเลยนะ ที่วิ่งหนีแทบไม่ทันตกใจหมด เดี๋ยววิ่งก่อน อืม โอ้ ออกมาสู่โลกภายนอก เฮ้ยนี่เราอยู่ที่ไหนอะเหมือนแบบ เป็นโกดังเลยปะ เราโดนจับมาเหรอ อะ เอาโดนฟาดหัว โอ้โหโดนลาก มันเจ็บมากเลย นี่เราหนีไม่ได้เหรอเนี่ย ใครอะอยู่ที่หน้าประตูขอบคุณที่เล่นนะอ้าวจบเลยก็คือนี่ผมผ่านฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปลองอีกหน่อยไหมมันยังไม่สุดเลย แต่เราได้ครบแล้วนะนี่เห็นปะ จริงๆผมได้ตัวนี้ด้วยปะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองกันอีกสักรอบนึงนะ เมื่อเรานั่งอยู่ด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยเรานั่งเนี่ยยืน เรามาลองกันอีกสักรอบนึงน่าจะเหมือนเดิมนะเรามาดูวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งก็น่าจะ ยังไม่มีอะไรเหมือนเดิมปะ หรือเราจะเล่นโดนเล่นตั้งแต่วันที่หนึ่งเหรอ วันที่หนึ่งมันน่าจะต้องเป็นการเช็คอะแบบว่า ให้ดูก่อนเพราะว่ามันเป็นเกมแบบ anomaly ไง แบบหาจับผิดภาพฮะ สิ่งผิดปกติเนี่ยเราไม่เคยปิดไฟ โอเควันแรกก็น่าจะ ต้องไปรับยา คิดว่าไม่น่ามีนะ โอเคเฮ้ย นึกว่าตา นึกว่าตา แกไม่มีอะไร ไม่เหมือนเดิมเด้เลยอ่ะ โอเค เฮ้ย วันที่หนึ่ง อ๋อแสดงว่ามีอะไรผิดปกติเหรอเมื่อกี้ผมไม่เห็น ในตู้ปลาเมื่อกี้ตอนหงายไปมันมีเหมือนหัวอยู่ในตู้ปลา เฮ้ยเสียงกระจกแตกจากไหนอะ นี่ไง เฮ้ย โอ้มันหายไปแล้ว <laughs> เฮ้ยปกติแล้วมันหายไปไง ไม่ปกติอะเนี่ย ผมอยากลองให้ทุกคนดูไงไม่มีอะไรหรอก เอ้ยไง เออเออ เธอคือคนตาโตนี่ อยากลองให้ดูไม่มีอะไร <laughs> แป๊บเดียวเล่นง่ายๆพี่ทุกคนไม่ต้องกลัวเกมนี้ไม่มีอะไรยาก ไม่มีอะไรน่ากลัว อะไรมันคืออะไรเนี่ยตรงเนี้ย เฮ้ย อันนี้หายไป หายไปผมต้องตอบอะไรนะผมก็จำ ผมจำไม่ได้ มันหายไปไอ้ดวงตานั่นก็ถือว่า มีภาพหลอนแต่แบบชั่วคราว ถือว่าไม่เป็นไร เอ้า อันนี้หลอนจะหนักละกินยาก็ไม่ได้ โอเคไอ้ตัวนี้ เหมือนเราจะต้อง วิ่งนะหัวตุ๊กตา เฮ้ยถ้าเราทำไม่วิ่งอ่ะอยากรู้อยากรู้เอามาเปิด เอ้ย โอ้ยไอ้นี่ก็เป็นของไอ้ลุงไอ้ลุงคาบหนวด คาบขนลุงกินขนกับไอ้ผีข้างในนั้นก็จะเป็นไอ้ไอ้น้องตาโต เหลืออีกอีกคนนึง
긴급 속보입니다.
อุ้ย เจ๊มาแล้ว เหลือเจ๊แล้วเจ๊ยังไม่มี เฮ้ย เอ้าอันนี้ถือว่าแปลงอยู่ดีมัน รองเท้าเรามันจะได้เป็นรองเท้าผู้หญิง อ๋อแต่มันหายไปไง ไอ้โถนี่นั่นอันตรายอยู่นะ ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย ตกใจหมด ไอเด็กว่า แต่ว่ามันหายไปอันนี้คือมันหายไปทุกคนแล้วลุง คาบผมก็มา เออมันหายไปมันไม่ได้อยู่และมันไม่ได้จับเรางั้นเราไม่ต้องหนี อืม ผมเจอทุกคนไม่ทันได้ไปไหนเลย นี่ มีตาด้วย แล้วมันแบบไม่หายไปนะ เราปิดไฟแล้วก็ไม่หายไป แสดงว่าเราต้องกินยา เราเห็นภาพหลอนแล้วทุกคน ผมว่าอันอื่นต้องเช็คไหม เฮ้ย มันคงไม่มี anomaly สองอันนะ เราเจอผีสอง สองคนแล้วนะ <laughs> ว้า วันที่ห้า จะเอ๋โอ อ้าวหายไป ถือว่า ไม่ใช่ภาพหลอนระยะยาว เฮ้ย อันนี้ไม่หายไปปะถือว่าไม่หายไปปะ ปอบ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  รอยเท้า รอยเท้า รอยเท้าไม่หายไป อับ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  โอ้ ไม่มีอะไรผิดปกตินะรอบเนี้ย ฮะ ทำไมเราเห็นเป็นห้องตัวเองอะ เฮ้ย ไอ้ด็อกเตอร์ไง มันฆ่าคนปะ มันคือห้องเราเองตอนนี้คือเรากำลังส่องเข้าไปในห้อง อับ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  จิตใจที่ถูกแล้ว โอ้ อันนี้หายไง มันมันฆ่ามันฆ่าคนในห้องนี้ฮะ เฮ้ยหมอมันน่าจะเอานัดเอาผู้หญิงนั่นแหละมาฆ่า แต่ปัญหาคือเราเป็นผู้ชายเนี่ยเราคือหมอเหรอ หรือเราคือใคร อะไรอ่ะ ค้อนเหรอ คันโยกกับดักตรงเนี้ย ไว้จับคนเหรอ ไม่ปกติ <laughs> อย่างน้อยมี confirm ให้เราในภาพนั้น วันที่แปดนะทุกคน วันนี้ วันที่แปด มีใครบ้าง ไฟกระพริบ อันนี้ก็ถือว่ามันไม่หายไปนะกระพริบหรือมันเป็นแค่ แค่ไฟฟ้าลัดวงจร มันถือภาพหลอนเหรอปะ โอ้ยทุกคนจังหวะสุดท้ายแล้วด้วยนะ จังหวะสุดท้ายแล้วนะมันที่แปดแล้วอ่ะ มันก็คือ anomaly อ่ะมันก็คือการผิดปกติอ่ะโอ้ นะลุง มันไม่หายไปด้วยใส่เลยกระดกเลย วันที่เก้าครับโอ้โหเรียบร้อยไฟกระพริบมันไม่หาย เงียบแปลกๆนะวันนี้ ท้องฟ้าแจ่มใส โอ้อันนี้มัน โอเค น่าจะจบแล้วงั้นอ่ะ วันที่เก้าก็คือวันที่ออกเรา ไปโดนตีหัวมองฮะ เหมือนเราจะหนีออกจากที่นี่นะ ดูมันก็ดูลับตรงคมในอยู่นะ มันจะมีวิธีอื่นไหม เรียบร้อย แสดงว่าคนร้ายมันต้องอยู่ในห้องสักห้องหนึ่งเมื่อกี้ เรากำลังจะออกมันได้ยินมันก็เลยมา ตีเรา อ่ะ เนี่ย โอเค ใครน่ะ ที่อยู่หน้าประตู ก็โอเคนะครับผมก็สำหรับ การเล่นของเราคิดว่าน่าจะเก็บค่อนข้างเยอะแล้ว ไม่รู้ครบหรือเปล่านะ แต่พยายามเอามาให้ให้เต็มที่แล้ว แล้วก็เล่นไป ครบสองรอบแล้วก็ถือว่าเกมน่าสนใจสนุกดี ตื่นเต้นอยู่นะ อยากรู้ความจริงนะ ถ้าถามว่ากลัวไหมก็ไม่ถึงกับน่ากลัวมากกำลังเล่นสนุกเลยเป็น puzzle แล้วก็การจับผิดภาพนะ แล้วก็ แล้วก็กำลัง แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือเนื้อเรื่องเรื่องราวเราก็ยังไม่รู้นะ น่าจะตัวเต็มมันน่าจะมีการขยายขึ้น แล้วก็มีการเพิ่มพวกตุ๊กตานะฮะ อะไรต่างๆ น่าจะมีต้องคอยดูกันนะฮะ ก็ถ้าใครชอบอยากจะเล่นให้เล่นเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ ถ้าตัวเต็มมาจะได้ซื้อเล่นนะครับผม เพราะว่าตอนนี้มันเป็นตัว demo อยู่ ก็โอเค ขอบคุณนะครับผมที่รับชมรับฟังนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ เดี๋ยวเราไปหาเกมสนุกๆเล่นกันนะครับผม แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย